ศูนย์วิทยุแท็กซี่ที่ผ่านมาเป็นเหมือนศูนย์กลางในการรับแจ้งเหตุใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ขออนุญาตนะครับ ผมอยากเสริมที่ท่านวิทูลพูดเมื่อกี้ว่าแท็กซี่ที่โดนกระทำเนี่ยมันเยอะมากในฐานะที่เราอยู่ที่ศูนย์นะครับ มีแทบทุกวันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะจะไม่ค่อยเป็นข่าว เราก็น้อยใจนิดนึงว่าเวลาแท็กซี่ไปกระทำเนี่ยข่าวจะสองสามวันติดกันเลย แต่ถ้าแท็กซี่โดนกระทำเนี่ยมันก็จะ บางบางอย่างก็บางครั้งก็ไม่มีข่าวนะครับ
ค่ะ
ก็ ความต้องการแท็กซี่คือตอนนี้คือปลอดภัยครับต้องการความปลอดภัย แล้วก็ การจราจรมันก็ติดขัดมากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่ท่านรองบอกว่า ช่วงเวลาอาชญากรรมก็คือหลังเที่ยงคืนไปใช่ไหมแต่แท็กซี่ยังต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่
ค่ะ
คืออยากตอนนี้หลังจากเที่ยงคืนไปก็อยากให้มีมีด่านเพิ่ม
อืม
เพื่อเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเวลาเราวิ่งไป ไม่ใช่แท็กซี่จะเจอด่านแล้วจะหนีนะครับ ยิ่งช่วงดึกๆเนี่ย คือพอเห็นด่านแล้วมันมีความอุ่นใจนะฮะ
ค่ะ
จากการที่สัมผัสมาครับที่ที่ที่แท็กซี่มันก็โดนบีบให้ให้ต้องต้องต้องโดนนะครับ คือหนึ่งคือว่าปัจจุบันเนี้ยแท็กซี่
ค่ะ
เวลาผู้โดยสารโบกเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้
ค่ะ
โดนร้องเรียนนะครับ มันเหมือนกับว่าต้องบีบให้ให้เขาต้องรับ
อืม
ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่คือไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ ก็คือเวลาเขา เราก็เวลาขับนะครับ มันก็ต้องต้องสังเกตคนใช่ไหมฮะแต่บางบางทีเดี๋ยวนี้โจรมันใส่สูทแล้วครับ
ค่ะ
มันไม่สามารถที่จะแยกแยะได้คราวนี้พอเราแยกแยะเกิดเรา คาดการผิดเป็นคนดีขึ้นมาเขาก็ร้องเรียนเราก็โดน
อืม
นะครับ
ครับ ผู้โดยสารบางทีก็กลัวแท็กซี่ หรือแท็กซี่กลัวผู้โดยสาร อันนี้ก็มีทางแก้ไขได้ ซึ่งถ้าท่านผู้โดยสารอยากได้รับความปลอดภัยในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเรามีศูนย์วิทยุอยู่ เวลาท่านผู้โดยสารโทรมาที่ศูนย์ก็จะมีการบันทึกข้อมูล แล้วก็เราจะทราบรายละเอียดของรถแท็กซี่ที่จะเข้าไปรับนะฮะทั้งสองฝ่ายแท็กซี่ก็จะมีข้อมูลของผู้โดยสารว่าจะไปไหน อันนี้จะเป็นการบันทึกข้อมูลไว้ที่ศูนย์ แต่ปัจจุบันนี้นะครับเมื่อมันมีกฎบางตัวที่ทางขนส่งออกมา ให้ใช้เครื่องมือสื่อสารอื่นๆได้ โดยใช้โทรศัพท์ไปติดตั้งรถเนี่ยนะฮะมันทำลายระบบศูนย์วิทยุไปเลยเยอะมากๆเลยเพราะการที่ใช้ลูกค้าโทรเข้าไปตัวแท็กซี่ที่ใช้
อืม
เบอร์โทรศัพท์ติดหลังรถได้ ซึ่งมีเบอร์ถึงสิบเบอร์ด้วยกัน หมายเลขด้วยกัน นะฮะลูกค้าไม่จำไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ ททำไมนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
มันมี ผมพูดในนามของทางด้านศูนย์วิทยุฮะเมื่อก่อนนะฮะศูนย์วิทยุมีจุดสิบศูนย์ด้วยกันนะฮะทุกศูนย์ก็รถแท็กซี่ก็จะต้องอยู่สังกัดศูนย์วิทยุต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อมีการร้องเรียนขึ้นไปว่าให้ทางขอออกจากระบบของศูนย์โดยทางกรมออกมีกฎระเบียบออกมาว่าใช้เครื่องมือสื่อสารอื่นได้ แท็กซี่ก็ไปใช้ออกจากระบบของศูนย์วิทยุไปใช้โทรศัพท์
อืม
โดยใช้หมายเลขเนี่ยไปติดที่รถแท็กซี่หมายเลขเบอร์โทรของของแต่ละคน
ค่ะ
ก็สามารถออกจากระบบของศูนย์วิทยุไปได้
อืม
ซึ่งตรงนั้นมันจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งคือไม่มีการบันทึกข้อมูล
แล้วก็เกินการควบคุมด้วย
เกินการการควบคุมด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งเสียโอกาสคือกรณีที่ผู้โดยสารลืมสิ่งของไว้
ค่ะ
ตรงนั้นก็สามารถจดจำไม่ได้แต่กรณีที่ใช้ผ่านทางศูนย์วิทยุเนี่ยทางศูนย์เนี่ยคุณขึ้นรถเวลาเวลาเวลากี่โมง
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่ ก็จะมีการบันทึกข้อมูลหมด แม้ทางศูนย์เองก็เคยได้รับการติดต่อกับทางตำรวจขอดูข้อมูลว่าชายคนนี้นั่งรับผู้โดยสารคนนี้ไปลงตรงไหนเขาจะมีบันทึกข้อมูลได้หมดเลยเราก็เคยให้ข้อมูลกับทางตำรวจตรงนี้ด้วยนะแต่อยากให้แต่เมื่อเดี๋ยวนี้มันมีการช่องว่างคือแท็กซี่ก็ออกนอกระบบตรงนี้ไปเยอะ
อืม
นี่ก็คือผลกระทบ
ค่ะ อืม ก็เป็นประเด็นเดียวกับที่ท่านผอบอกนั่นแหละ การจัดระเบียบต่างๆที่ต้องควบคุมการสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ อืม แต่ฟังดูออกจะแนวโน้มไฮเทคกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อ่า นะ
เดี๋ยวผมก็มีอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
จะคุณพิเศษใช่ไหมฮะ
อันนี้ตัวแทนจากบริษัทไฮเทคจริงๆเลย
อ่ามาดูซิว่ามีอะไรบ้างที่แท็กซี่จะใช้ได้ไหม
บริษัทติดตั้งอุปกรณ์แท็กซี่ คุณพิเศษ
อ่าครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ก็เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมขอกล่าวถึงที่ผ่านมาก่อน ตลอดเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาระบบวิทยุสื่อสารนะครับ ก็คือตัวเครื่องวิทยุสื่อสาร ที่มันได้ใช้อยู่ในตัวรถทุกวันนี้มีบังคับใช้อยู่
ค่ะ
แต่เฉพาะอย่างที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าตอนนี้มีมีกลุ่มเขียวเหลืองที่เขาไม่ได้ใช้แล้ว
ค่ะ
ซึ่งระบบนี้ก็จะขึ้นอยู่กับศูนย์ ทุกคันที่ติดปุ๊บเวลามีลูกค้าเรียกใช้บริการเนี่ยก็จะเรียกผ่านศูนย์
อืม
ซึ่งเป็นการเพิ่มช่องทางความปลอดภัยกับผู้โดยสารทางหนึ่งแต่เป็นภาคสมัครใจพอเราคุณเรียกปุ๊บคุณโทรเข้าไปที่ศูนย์ศูนย์จะมีข้อมูลบันทึกไว้อย่างอย่างที่กล่าวมานะครับ แล้วก็ไปรับที่ไหนปลายทางส่งที่ไหนข้อมูลมีทั้งหมด แต่ตอนนี้เนี่ยมีบางกลุ่มก็คือว่าไม่ไม่ได้มีวิทยุสื่อสาร ก็มีคนเรียกโบกข้างทางทั่วไปเนี่ยก็ไปเสี่ยงเอาอันนี้มันทำให้ความปลอดภัยมันลดลงไปเอง เพราะฉะนั้นผู้โดยสารมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้นะครับคือเรียกผ่านวิทยุสื่อสาร
อืม ค่ะ อืม
ผ่านศูนย์บริการ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ดีอยู่แล้วในส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คราวนี้มาพูดถึงในในในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้จริงๆมันมีแล้วนะครับ คือระบบตัว จี พี เอส ซึ่ง
อ่าที่อยู่ในมือของคุณพิเศษนั่นคือจี
อ่าใช่ครับ
พี เอส เหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งซึ่งผมได้ออกแบบแล้วก็ดีไซน์ในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
มาจากความต้องการของกลุ่มผู้ประกอบการแท็กซี่โดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
เราออกแบบไว้เนี่ยคือเราสามารถตรวจสอบตำแหน่งของรถได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญในอนาคตอันใกล้นี้ก็อย่างที่ท่านท่านรองพูดมาสักครู่นี้นะครับ เรื่องของกล้อง เราออกแบบไว้แล้วครับ พัฒนาไว้แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะได้รับการตอบรับตอนไหนเนี่ยเรายังเรายังไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้
อืม
เพราะเป็นภาคสมัครใจล้วนๆนะครับ
ค่ะ
คือเวลาเรากดมิเตอร์หนึ่งครั้งเนี่ยมันจะมีการถ่ายภาพหนึ่งภาพในรถแท็กซี่ เพื่อเก็บข้อมูลเอาไว้ที่ที่ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ของของทางบริษัทนะครับ แล้วก็เมื่อกดมิเตอร์วางหรือจ่ายเงินแล้วเนี่ยก็จะถ่ายอีกหนึ่งภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการป้องปราม ผมมองเป็นการป้องปราม เราไม่ดู real time แบบของทางทางท่านรองนะครับ เพราะเราไม่ได้เก็บข้อมูลตลอด
ค่ะ
เพราะว่าการเก็บข้อมูลตลอดเนี่ยมันจะมีผลในการที่จะส่งอัปเดตข้อมูลมาหาเราเนี่ยมันติดปัญหาอีกอันหนึ่งคือเรื่องของเครือข่ายโทรศัพท์ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายอีก ซึ่งทุกอย่างจะต้องอยู่ที่ผู้ประกอบการรถแท็กซี่ที่จะต้องเป็นคนรับภาระตรงนั้น
ค่ะ
มันทำให้เลยว่าเกิดการระบบพวกนี้ถึงไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่
แล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
เพราะว่าการลงทุนค่อนข้างมีการลงทุนนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยค่อนข้างจะลำบาก
ก่อนที่เป็นไปได้เนี่ย ตัวไหนคะ เท่าที่คุณพิเศษอยู่กับทางแท็กซี่เขามานาน ที่เป็นไปได้และที่ทำได้จริง
ก็คือผมมองเรื่องของของตัว จี พี เอส ที่เมื่อกี้ที่ได้เรียนไปนะครับ
ๆอืม
มันจะมีการเก็บข้อมูลการเดินรถตลอด แล้วเมื่อแท็กซี่รู้ว่ามีระบบพวกนี้แล้วเนี่ยหรืออาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะลดลงเป็นอัตโนมัติ เพราะว่ามีการป้องปรามแล้วเขาทราบว่าสามารถรู้ว่าเขาขึ้นที่ไหนลงที่ไหนไปไหนบ้าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารก็รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ผู้ขับขี่รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น รวมทั้งที่มีการเก็บภาพที่ผมได้ได้ได้คิดเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำเป็นต้นแบบออกมาแล้วเนี่ย ก็จะยิ่งรู้อีกว่าใครขึ้นรถคันนั้น เวลานั้นจริงไหมใครเป็นคนขับรถ
อืม
มันได้ถึงขนาดนั้นแล้วครับ ตอนนี้เทคโนโลยีไปขนาดนั้นแล้ว
อันนี้ใช้ดาวเทียมหรือใช้
ค่ะ
Wi-Fi หรือเชื่อมยังไง
คือคือมันใช้ดาวใช้ดาวเทียมกับ สามจี อะครับ ตอนนี้ที่ใช้อยู่แต่
อ๋อสามจีได้
อืม
ว่าเป็นเทคโนโลยีโทรศัพท์ซึ่งมันมีค่า
เลยใช่ไหม
airtime ตามมาอีก
ค่ะ
อ๋อครับ
มันทำให้เกิดว่ามันไปตกอยู่ที่ภาระของผู้บริโภคอะครับ
อืม ครับ อืม สรุปแล้วไฮเทคของเรายัง
<laughs> ยังไปไม่ถึงจุดนั้นนะ
ยังไม่อุ่นใจใช่ไหม จะใช้ได้ไหมฮะ
คะ เอาฟังแท็กซี่หน่อยค่ะ
ไหนฟังแท็กซี่ฮะ
ฮะ
คิดว่าไงฮะกับระบบที่ว่าเนี่ย
คิดว่ายังไงคะ
เพราะวันหนึ่งถ้าระบบมันได้จริงอย่างที่พูดผมว่าก็ก็ในระดับหนึ่งนะครับ มันก็ความอุ่นใจก็มีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันมันยังไม่ถึงจุดนั้น แต่ที่บอกครับคือว่าต้นทุน
ครับ ใช่
ของแท็กซี่ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ในการออกแท็กซี่หนึ่งคันเนี่ยมันก็จะจะเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มขึ้นไปอีกใช่
ถ้าต้นทุนแท็กซี่เพิ่มขึ้นก็มาเก็บผมเพิ่มขึ้น ถูกป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
จะไม่ได้สตาร์ทที่ สามสิบห้าแล้วนะจะต้องหนัก
ตรงนี้เดี๋ยวมีเพิ่มเติมนิดนึงครับ มันจะมีเรื่องของอีกหน่อยมันจะมีเรื่องของปุ่มสวิตช์ฉุกเฉินนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ซึ่งจะใช้ใช้ในการกดสวิตช์ด้วยเท้า
อ่า
เราใช้คนขับสามารถใช้เท้ากดได้
ค่ะ กดเพื่อ
เพื่อแจ้งเหตุว่าตอนนี้เขามีเหตุรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยในตัวรถนะครับ
ค่ะ ค่ะอ๋ออันนี้เหมือน
ใช่เป็นเอ็น
เหมือนที่เราดูในหนัง เหมือนธนาคารเวลามีโจรปล้นแบงก์เนี่ยก็จะใช้เท้ากดปุ่มแล้วก็ลิงก์ไปยังโรงพักหรือว่าศูนย์
อ่าใช่ครับ ประมาณนั้นครับประมาณนั้น ใช่ครับ ศูนย์ครับ อ่า อันนี้ที่เบื้องต้นไปที่ศูนย์ก่อนครับที่ที่ทำได้เป็นที่ศูนย์ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมผมผมขอเสริม
แล้วระบบที่ซี ไอ อ่ะ
ผมขอเสริมนิดนึงนะครับตัวตัวตัวกดด้วยเท้าเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มันมันมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันมันแค่เป็นตัวปุ่มพอพอกดตัดปุ๊บเนี่ย มันจะมีเป็นการดักฟังเสียงในรถ
นั่นคือคือระบบวิทยุคือระบบระบบเก่าที่เรามีอยู่ครับ
อ่าระบบที่วิทยุเก่าอะครับมันมันมีอยู่ แต่มันก็ไม่ไม่ได้ตอบโจทย์มาก
ครับ ครับ
เพราะว่าเวลาเกิดเหตุจริงเนี่ย ก็คือเราไม่รู้ว่าว่ามันเกิดเหตุที่ไหน แต่การที่เราฝึกอบรมคนขับเนี่ยเราจะจะบอกเขาทุกครั้งว่า ในกรณีที่คุณกดปุ่มฉุกเฉินเนี่ย ให้คุณพยายามพูดสถานที่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ให้เรารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน เพราะว่าพอกดปุ่มฉุกเฉินปุ๊บเนี่ยมันจะตัดเป็นเป็นเสียงดักฟังในรถครับ เราจะได้ยินว่าเขาเกิดเหตุอะไรขึ้นเขาทำอะไร เสียงมันจะจะออกมาแต่ว่าจะไม่รู้ว่ามันเกิดที่ไหน
ครับอันนั้นอันนั้นคือระบบที่ที่ที่มีอยู่แล้วนะครับคือระบบเดิมที่เราผ่านวิทยุสื่อ
ใช่ครับ
ทูลยิ้มออกแล้ว
ก็ก็
อะไร
นะคะ
ครับก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะครับและโดยเฉพาะต้องฝากท่านรองนะครับให้เอาโปรแกรมหรืออะไรก็แล้วแต่คิดถึงแท็กซี่ด้วยนะครับที่จะ
ว่าไงฮะกับที่ฟัง
ค่ะ
ไปพัฒนาต่อตรงนั้นนะครับแล้วก็
แนวนี้ไหม
ในกล้องล้านตัวนะครับ
น่าจะ
จากข้อมูลที่เราเราเรามีอยู่เนี่ย แท็กซี่เราเวลาที่ถูกจี้ชิงทรัพย์เนี่ยกล้องมันไปไม่ถึงนะครับเพราะว่าคนร้ายเองก็รู้รู้พอๆกับตำรวจเหมือนกันนะครับว่า
อืม ค่ะ
ที่ไหนควรที่จะมีกล้องหน้าร้านเซเว่นคงคงไม่ไปจี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาถูกจี้เนี่ยมันมันก็อยู่ที่ที่มันไม่มีสามารถไม่ติดต่อกับใครได้นะครับ แต่เกิดถ้าเราพัฒนาไปสู่ว่าเรามีกล้องอยู่ในรถเราได้เองและเอาระบบของเราไปเชื่อมต่อกับทางตำรวจเชื่อมต่อกับทางขนส่งอันเนี้ยมัน
อืม ศูนย์แท็กซี่ด้วยอะไรด้วยเชื่อมกันหมด
ฮะมันจะมันจะเชื่อมกันทั้งหมดตรงเนี้ยเพียงแต่ว่าทางทางขนส่งเองก็ต้องไปคิดต่อว่าอะไรที่มันภาคสมัครใจอะไรที่ต้องเป็นภาคบังคับ
ค่ะ จุดไหนจะลงตัวกันทุกฝ่าย
อ่า มันถึงฮะมันถึงจะออกมาความปลอดภัยกับนโยบายของรัฐหรือกสทชที่เราห่วงกันอยู่นะครับว่า รายครั้งรายรายอะไรต่างๆนานามันมีค่าใช้จ่ายก็เจ้าของที่แท้จริงมันก็ไม่ใช่ของใครก็สื่อต่างๆหรือระบบต่างๆหรือว่าทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันก็ของประชาชนและประชาชนเรียกร้องความปลอดภัยเนี่ยผมคิดว่ากสทชที่ดูเนี่ยอะไรที่ต้องแบ่งมาให้ความปลอดภัยเพราะว่าถ้าแท็กซี่แสนคนปลอดภัยผู้ใช้บริการอีกล้านคนเนี่ยเขาก็จะอุ่นใจนะครับ
ค่ะ อืม ปลอดภัยไปด้วยอ่า
อ่าฮะเพราะฉะนั้นมาพูดถึงว่าใครลงทุนหรืออะไรพวกนี้ผมคิดว่าตัวกล้อง สองพัน บาทเนี่ยแท็กซี่ลงได้แต่ค่าบริการรายครั้งรายเนี่ย
อืม
ต้องต้องใหญ่กว่านี้ที่ต้องมาช่วยกันคิดนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ค่ะต้องต้องการเป็นเวลาที่ใหญ่กว่านี้ด้วยยกระดับหน่อยนะคะแต่ถ้า
ครับผม
แล้วจุด
ฟังค่ะ
จุดเสี่ยงแล้วครับวันนั้นเห็นพูดถึงจุดเสี่ยงต่างๆ
อืม
ครับ
ด้วย
ก
ท่านล็อง
ก็เท่าที่เราดูนะครับ
นั่งอยู่นี่ละ
อาจจะดูผิดหรืออะไรก็ต้องขออภัยนะครับเวลาที่ตำรวจตั้งด่านเขาก็คงมีวัตถุประสงค์เขาอะว่าจะตั้งยังไงแล้วเวลาตั้งจริงๆมันก็จะอยู่ในในพื้นที่ของเขาในจุดที่เขาเคยตั้งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคนร้ายรู้ดีนะครับว่าเวลาเท่านี้สอนอนี้จะจะตั้งจุดตรงไหนนะครับแต่เวลาที่เราโดนส่วนใหญ่มันเป็นตะเข็บของกรุงเทพ
อืม
เป็นพื้นที่ระหว่างต่างจังหวัดกับกรุงเทพ
รอบๆอ่า ปริมณฑลค่ะ
ซึ่งตรงนั้นมีปัญหาระหว่างพื้นที่บชนกับพื้นที่ของของ
ค่ะ
สนนะครับแล้วเราจะโดนในบริเวณนั้นรอบกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งธนไม่ว่าจะเป็นฝั่งกรุงเทพเนี่ยที่โดนกันส่วนใหญ่นะครับก็จะโดนพื้นที่กรอบตะเข็บนะครับที่โดนกันหนักๆมันนอกจากเป็นพื้นที่เปลี่ยวแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่ระหว่างประสานงานของของเจ้าที่ด้วยเวลาตั้งด่าน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงจริงไหมคะศูนย์แท็กซี่คะที่ว่าเวลามีเหตุแจ้งเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่รอบๆนอกเป็นรอยตะเข็บตรงนั้น
จริงครับ
ค่ะ
ผมศูนย์อยู่ย่านฝั่งธนนะครับ เกิดเหตุแถวทวีวัฒนาแถวพุทธมณฑลนี้บ่อยมากครับ บางเหตุบางเกิดหลังสนด้วย
ค่ะ
มีเคสหนึ่ง อยู่หลังสนตลิ่งหลังสนตลิ่งชันเลยครับ ถูกยิงตายคนขับ ก็คือโบกจากหน้าสนนั่นเลยครับ แล้วก็เลี้ยวไปในซอยข้างหลัง
อืม อ่ะ
คือมันเหมือนกับว่าเวลาช่วงอย่างที่ ท่านวิทูลบอกว่า เขาจะรู้ครับว่าด่านนี้ตั้งกี่โมงเลิกกี่โมง ตรงไหนมีด่านตรงไหนไม่มีด่านนะครับ
ค่ะ
แล้วตำรวจก็จะตั้งในจุดที่ ที่คนพลุกพล่านนะครับ ไม่ได้ไปตั้งในจุดที่ที่เปลี่ยวหรืออะไร
อืม
นะครับ ไม่คือส่วนใหญ่จะตั้งจับคนเมา
ค่ะ
นะครับ
ดด่านนี้อาจจะถ้าพูดถ้าฟังอย่างนี้แล้วด่านนี้อาจจะเป็นตัวช่วยลองลองลงมาเลยนะคะถ้าแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์นะคะเป็น
ครับ
Miracle Eye เนี่ยเป็นศูนย์ที่ท่านรองผบชนบอก หรือว่าเป็นอุปกรณ์อื่นใดก็แล้วแต่ที่จะได้เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นในอนาคตเนี่ยนน่าจะช่วยในแง่ของการสื่อสารกันได้ทันท่วงทีไหมคะทางศูนย์แท็กซี่
ช่วยได้มากเลยครับ อย่าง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 ที่คุณวิเศษเสนอไปว่า
ค่ะ
ว่า เวลากดครั้งหนึ่งถ่ายถ่ายภาพนี่คือมันมันมันเก็บไว้ตลอด
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนจะไป ที่ที่พลุกพล่านหรือที่ที่เปลี่ยว มันก็ยังมีข้อมูลให้เราดูอยู่นะครับ คือ ได้ประโยชน์เยอะเลยครับ
อืม
เชิญ ยังไม่พูดเลยครับ สักหน่อย
ค่ะคุณพงศักดิ์ว่ายังไงคะ ครั้งที่แล้วคุณพงศักดิ์ก็แสดงความคิดเห็นไปเยอะนะสะท้อนถึงปัญหาที่ว่าเอ่อเวลาเกิดปัญหาอาชญากรรมแล้วเนี่ยนะคะ